ตอนนี้เรากำลังไปวัดป่าดอนภู่นะคะ
มาถึงแล้วถึงแม้ตลอดระยะทางที่มานะคะ จะเป็นทางดินแดงแต่ด้วยแรงศรัทธานะคะ ทุกคนมากราบไหว้แบบไม่ขาดสายเลยนะ มาถึงแล้วก็เข้าไปจอดรถข้างในกันเลย จะเห็นว่านะคะวัดจะมีต้นไม้เยอะมากนะร่มรื่นสุดๆเลยนะคะ วัดนี้จริงๆก็คือชื่อวัดดอนภู่นะคะ แต่คนก็จะติดปากเรียกกันว่าวัดป่าดอนภู่นะคะ ก็ไม่อยู่ไกลจากเมืองมากนะคะ มาทางบ้านหนองใสเลี้ยวขวาและตรงมาเรื่อยๆ ก็จะถึงวัดเลยนะคะ ภายในวัดนะคะก็จะมีรูปปั้นเทวรูปนะคะ คือมีเยอะมากแล้วก็มีหลายๆศาสนาด้วยนะคะ น่าจะแบบให้คนมากราบไหว้
มาถึงแล้วฝนตก
หยิบเผื่อพี่ด้วย
อันนี้เขาเอายังไงนะ
ธูปสามเทียนสองดอกไม้หนึ่ง
ธูปสามเทียนสองดอกไม้หนึ่ง สีส้ม โอเคไป
เป็น
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไหว้ที่หนึ่งนะคะ จะใช้ธูป3ดอกเทียน2เล่มนะคะ ก็มาไหว้ขอพรกันที่จุดแรกตรงนี้ก่อนนะ แล้วค่อยเข้าไปกราบพระที่ข้างในนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดให้เรามากราบพระอีกจุดหนึ่งทางนี้ก็จะเป็นทางไปไหว้หลวงตาบุญกองนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่น่าจะมรณะตั้งแต่ปี 2537 แต่ร่างยังไม่เน่าเปื่อยนะคะ แต่วันนี้เรามากุฏิปิดเสียดายมาก ไม่เป็นไรวันหลังค่อยมาใหม่นะคะ กราบข้างนอกก็ได้
ที่มาเหรอ ข้างในก็มี
ศาลา โอ้ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเดินมาขอพรจากปู่คำแก้วและแม่ย่าเกศสุรีนะคะ ไหว้เสร็จแล้วค่อยเดินไปให้อาหารปลาตรงจุดนี้กันนะคะ
ระวังระวัง
ก่อนกลับนะคะ เราก็แวะไปไหว้พระพุทธรูปขาว ปางนาคปกนะคะ เพื่อเป็นความสิริมงคล ปางนี้ก็จะอยู่ตรงทางออกนะคะ น่าจะไม่ค่อยมีใครมาหรือเปล่าจุดนี้หรือเพราะวันนี้มันเป็นวันฝนตกก็ไม่ทราบนะคะ สำหรับวันนี้เราก็กลับกันแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ